นี่แซมมี่อยากดูหนังไหมจ๊ะ <gasps> ว้าว
ว่าไงนะซู โอ้ว้าว อาฮ่าดูเหมือนจะเป็นของขวัญจากพี่สุชาตินะใจดีจริงๆเลย แล้วมีอะไรอยู่ข้างในล่ะฮะฮะ รองเท้าผ้าใบสีขาวเหรอพี่สุชาติน่าจะซื้ออะไรที่มันแบบเอ่อมีสีสันมากกว่านี้นะ
ถ้าทางเขาอยากจะให้เราใช้ความคิดสร้างสรรค์นะดูนี่สิ
อืมถ้างั้น <coughs> ไม่มีใครสร้างสรรค์รองเท้าที่ไม่เหมือนใครได้ดีไปกว่าเราแล้ว
ใช่แล้วจ้างั้นมาเริ่มกันเถอะ
เฮ้ซูรอด้วยสิ
ไงคะทุกคนวันนี้เราจะมาทำการตกแต่งรองเท้าผ้าใบสีขาวคู่นี้กันฉันตื่นเต้นมากเลย
ใช่งานฝีมือของเราวันนี้แด่พี่สุชาติ
เราจะเริ่มจากดึงเชือกรองเท้าออกก่อนเรายังไม่ต้องการพวกมันตอนนี้
อืมสงสัยจังว่ามันหายไปไหนแล้ว
เอาล่ะจากนั้นฉันจะเริ่มร่างแบบที่เหมาะสมโดยการใช้ดินสอ เริ่มจากรองเท้าข้างซ้ายก่อน พูดตามตรงนะตอนนี้ฉันยังคิดอะไรไม่ออกเลยงั้นสงสัยคงต้องร่างเป็นแบบลายเส้นก่อนแล้วกัน
ซูซี่เธอต้องไม่เชื่อแน่ฉันหาเชือกรองเท้าไม่เจอแต่ฉันมั่นใจว่าก่อนหน้านี้โอริโอห่อนี้มันเต็มอยู่เชือกพวกนั้นต้องแอบกินไปแน่ๆ
โอ้แซมมี่เธอจำไม่ได้เหรอเธอเป็นคนแกะมันเองนะเมื่อเช้านี้
อ้าวงั้นหรอกเหรอ <laughs> ว่าแต่เธอวาดอะไรอยู่ล่ะ
เอาจริงๆฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิก็แค่ร่างไปตามความรู้สึกน่ะ แต่มันจะต้องออกมาเป็นลายการ์ตูนแน่ๆ <laughs> อยากลองไหมล่ะ
อืมร่างภาพตามที่ฉันต้องการนี่ล้อเล่นเหรอแน่นอนสิฉันอยากทำขอบคุณครับ ดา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  ดาดาดา โอเคพอแค่นี้ก่อนฉันต้องการแรงบันดาลใจเพิ่ม
<laughs> ทุกคนพนันได้เลยว่าแซมมี่ต้องไปหาอะไรกินในครัวแน่คิดเหมือนกันไหมคะ ถ้างั้นก็กดไลค์ด้วยนะ เอาล่ะได้เวลาออกแบบให้กับรองเท้าข้างขวากันบ้าง ข้อดีที่สุดคือมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกับพี่ชายคู่แฝดของมัน ฉันจะโชว์เวทมนต์ใหม่ให้ดูนะคะ <laughs> ทีนี้เราต้องสร้างสีสันให้รองเท้าคู่นี้ ฉันจะไปเอาปากกาเมจิกมา อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
โอเคเจ้าเชือกรองเท้าจอมซนฉันกินนูเทลล่ามาครึ่งกระปุกตอนนี้สายตาฉันกลับมาดีแล้วฉันจะหาพวกนายให้เจอ ถ้าฉันเป็นเชือกรองเท้าฉันจะไปที่ไหนนะ
โอเคกลับมาแล้วค่ะ ว่าแต่ทุกคนเห็นแซมมี่ไหม ฉันคิดว่าเขาจะมาช่วยฉันซะอีก ช่างเถอะ คราวนี้เรามาเริ่มที่ข้างขวาก่อนบ้าง โอ้ฉันชอบสีเมจิกใหม่นี้จัง ฉันอยากเห็นจริงๆเลยว่าสีมันจะออกมาเป็นยังไง โอ้เนื้อสีกระจายตัวได้ดีมาก เยี่ยมจริงๆ ทุกคนคะ ฉันกับแซมเคยแปลงโฉมรองเท้าผ้าใบกันมาบ้างแล้ว คุณสามารถรับชมวิดีโอย้อนหลังได้จากในช่องของเรานะคะ เราเคยใช้สีเพ้นท์แล้วก็สีเทียนด้วย แต่เรายังไม่เคยใช้สีเมจิกทำกันมาก่อนเลย
เชือกรองเท้าพวกนั้นไม่เคยหลบหนีสายตาของเราได้มาก่อนซุกซนกันจริงๆเลย
<laughs> จริงของเธอ แล้วเธอยังหาพวกเขาไม่เจอใช่ไหมแซมมี่
ยังเลยแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้แน่ เดี๋ยวนะเจ้าปุกปุยชอบเล่นเชือกรองเท้านี่เดี๋ยวฉันมานะ
แซมมี่นี่เด็ดเดี่ยวจริงๆ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นงานง่ายๆอะนะ <laughs> ฉันชอบที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะ ทุกคนคิดว่าไงบ้าง มันคู่ควรกับการได้ยอดไลค์ไหมคะ อืม ฉันควรทำไงดีกับโลโก้นะ อืม อ๋อ รู้แล้ว มาทำแบบไล่สีกันเถอะ จากเหลืองไปแดง
ซูเธอทำงานคนเดียวได้ตั้งเยอะเนี่ยระหว่างที่ฉันไล่จับเชือกรองเท้า
เธอชอบไหมจ๊ะแซมมี่
ถามได้ฉันชอบสิขอฉันลองบ้างได้ไหมฉันอยากเพ้นดูบ้างนะ
อ้าวนี่จ้ะ
ฉันดีใจจริงๆที่พี่สุชาติเอารองเท้านี้มาให้เธอนะซูซี่
ฉันก็เหมือนกันจ้ะแซมมี่ ว่าแต่วาดหัวกะโหลกได้สวยมากเลยนะ
แหงอยู่แล้วปรมาจารย์ด้านการตกแต่งมาเองสักอย่าง เชือกรองเท้านี่ฉันเห็นมันแล้วหยุดเลยนะทั้งคู่
แซมมี่เธอนี่จริงๆเลย เอาล่ะนี่คือรองเท้าข้างขวาของเรา คิดว่าไงบ้างคะทุกคนมันดูเจ๋งไหมคะ
อืมขอบอกเลยว่าเธอเลือกสีได้เยี่ยมมากซูแต่ยังขาดอะไรไปอีกอย่างนั่นคือการเดินเส้นให้ดูดี
ไอเดียแจ่มมากเลยแซมมี่ขอบใจมากนะ ว่าแต่เรื่องเชือกรองเท้าไปถึงไหนแล้วจับพวกเขาได้หรือยัง
ฉันทำกับดักจับเชือกไว้แล้วล่ะ
เออเธอหมายความว่าไงอ่ะฉันไม่เคยได้ยินอะไรแบบนั้นมาก่อนเลย <laughs>
ฉันเอาเชือกรองเท้าทั้งหมดในบ้านที่มีมากองรวมกันฉันมั่นใจว่าพวกเขาต้องอยากมาเจอเพื่อนๆแน่ และเมื่อนั้นฉันก็จะโผล่ออกไปจากพวกเขา <laughs> เท่ไหมล่ะ
ก็ถ้าเธอมั่นใจแบบนั้นนะนะมันก็น่าลองอยู่
ฉันได้ยินเสียงแล้ว
โอเคโอเคทุกคนฉันละอยากรู้จริงๆว่าเขาไปได้ไอเดียแบบนี้มาจากไหน <laughs> และตอนนี้รองเท้าข้างขวาของเราก็เสร็จ โอ้
ฉันได้ข้างหนึ่งแล้วซูซี่แต่น้องชายเขาหนีไปได้ฉันต้องทำให้เขากลัวแน่เลย ว้าวซูตอนนี้รองเท้านี้ดูเยี่ยมมากเลยแต่เดี๋ยวก่อนเธอคงไม่ปล่อยให้เชือกรองเท้าเป็นสีขาวไว้แบบนั้นหรอกใช่ไหม
โอ้โหน่าสงสารจังเจ้าตัวน้อยไม่หรอกแซมมี่ฉันจะทำให้มันดูสดใสที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยฉันเลือกสีเดียวไม่ได้ฉันก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่ใช้ทุกสีซะเลยล่ะฉันจะใช้สีโปรดของทุกสีพร้อมกันเลยและทำให้เชือกรองเท้านี้เหมือนกับสายรุ้งเลย เจ๋งไหมล่ะ
สุดยอดมากโดดเด่นชาร์ปสุดๆแบบนี้ไม่กดไลค์ได้ไงจริงไหมทุกคน
นี่ไงตอนนี้มันก็ดูสวยและพร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในรองเท้าแล้ว
เฮ้เจ้าเชือกรองเท้าอีกข้างน่ะอยากดูเท่บ้างไหมล่ะงั้นก็มานี่สิ
ทุกคนดูการไล่สีที่เราทำออกมาสิคะมันตรงตามที่ฉันคิดไว้เลยล่ะ เจ๋งสุดๆ
ซูเซ่ทำไมเธอนั่งเฉยๆแบบนั้นล่ะ ไม่เพ้นสีรองเท้าข้างซ้ายหรอ
อ๋อฉันเพิ่งทำตรงโลโก้เสร็จถึงนึกขึ้นมาได้ว่าทำอะไรบางอย่างพลาดไปอ่ะ
เธอหมายความว่าไง เธอจะไม่ทำการตกแต่งรองเท้าให้เสร็จหรอ
ฉันก็อยากทำแต่ โอ้รู้แล้วรองเท้าคู่นี้จะต้องไม่เหมือนกัน หมายถึงไม่ได้ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ แต่คราวนี้เราจะไม่ใช้เมจิกสีสดใส แต่จะใช้สีดำแทน
อ๋อ เข้าใจแล้ว ใครบางคนมีไอเดียที่เก๋สุด
เหมือนเคยใช่ไหม
ๆ เออ ใช่ แน่นอน
โอ้แซมมี่
ซูในที่สุดฉันก็เจอเชือกรองเท้าแล้ว แต่ฉันอยากเพ้นท์มันด้วยตัวเองอะ
โอ้เออ ได้สิจ๊ะแซมมี่
ขอบใจนะ
เมือกน้อยของเรานี้พลาดการทำงานเกือบทั้งหมดของวันนี้เลย <laughs> ระหว่างนี้ฉันก็เกือบทำเสร็จแล้ว เหลือแค่ใช้เวทมนต์ตรงนี้อีกนิดหน่อย และก็ตรงนี้ Perfect นี่แซมมี่ ฉันเสร็จแล้วนะ เชือกรองเท้าไปถึงไหนแล้ว โอ้ <laughs>
ซูมันคอยวิ่งหนีฉันตลอดเลย
ฉันว่าตอนนี้เธอคงไม่ต้องไล่ตามมันแล้วล่ะ ทุกคนดูผลงานที่เราได้สิคะ เรียบร้อย อืมทั้งเก๋และสวมใส่สบาย
ใช่แล้วสูรองเท้าคู่นี้ดูเหมาะกับเธอสุดๆ
โอ้เธอคิดว่างั้นเหรอ
อ่าฮะเร็วเข้าใส่มันโชว์อีกครั้งสิ เจ๋งเลย ทีนี้ก็ใส่ไปข้างนอกแล้วดูปฏิกิริยาของคนอื่นพนันได้เลยว่าต้องมีอย่างน้อยห้าคนที่ต้องตะลึงกับมันแน่ๆ
โอเคจ้าขอบคุณทุกคนที่รับชมในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในช่องของเราเร็วๆนี้
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ
บ๊ายบายค่ะ